สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดบริษัทดังลอยแพพนักงานปิดกิจการหนีหลังหมดยอดการผลิตแถมไม่จ่ายเงินสักบาทเมื่อไม่นานมานี้เพจแรงงานเพื่อสังคมได้ออกมาโพสต์เรื่องราวของลูกจ้างที่ถูกนายจ้างลอยแพอย่างน่าสงสารโดยระบุว่านายจ้างอำมหิตหมดยอดการผลิตเลิกจ้างพนักงานปล่อยทิ้งลอยแพไม่จ่ายค่าจ้างไม่จ่ายค่าชดเชยหมดหน้านาค้าโคถึกหมดหน้าศึกฆ่าขุนพลนายจ้างประกาศปิดกิจการหลังจากไม่จ่ายค่าจ้างให้ลูกจ้างมาหลายเดือนให้ทำงานแต่ไม่จ่ายค่าจ้างงานเสร็จได้ตามเป้าหมายปิดกิจการลอยแพลูกจ้างทั้งยังประกาศห้ามใครเข้าออกในพื้นที่ของบริษัทจึงส่งผลให้ลูกจ้างจำนวนหนึ่งติดอยู่ภายในพื้นที่ของบริษัทเพราะลูกจ้างกลุ่มนี้พักอยู่หอพักของบริษัทเขาข่ายกักขังผิดอาญาส่วนนายจ้างเงียบหายติดต่อไม่ได้ทางกลุ่มแรงงานเพื่อสังคมหลังจากได้ทราบเรื่องได้ดำเนินการประสานเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ช่วยเหลือโดยด่วนต้องขอขอบคุณสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชลบุรีที่ส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ช่วยเหลืออำนวยความสะดวกลูกจ้างในทุกเรื่องเพื่อให้เกิดสิทธิตามที่กฎหมายกำหนดโดยเร็วขอบคุณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนายสุชาติชมกลิ่นที่ช่วยสั่งการให้ข้าราชการทุกภาคส่วนทั้งที่กระทรวงแรงงานทั้งที่ในพื้นที่ดำเนินการช่วยเหลือลูกจ้างกลุ่มนี้อย่างเร่งด่วนหลังจากที่ทางกลุ่มแรงงานเพื่อสังคมได้แจ้งข้อมูลให้ทราบไปเมื่อวานขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline.com ขอบคุณค่ะ